ครับสวัสดีครับ นานาท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นเวลา ตี 3:30แล้วครับ ก็นัดกับ นานาพี่ๆไว้ครับกับทีมเพนกวินนะครับ ก็เดี๋ยวออกเดินทางกันเลยแล้วเดี๋ยว ติดตามครับผม ทริปนี้แน่นอนครับ เขื่อนศรีนครินท์ครับ ไต่โต้งปลายนาสวนครับผม ครับเราก็ มาถึง ตัวเมืองกาญแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยว มีทะเลหมอกครับ นี่จ๋าข้างหน้านี่ทะเลหมอกสวยเลย เส้นทางเริ่มขึ้นเขาแล้ว ครับถึงแล้วครับท่าเรือแม่แฉลบครับรอแพครับ อ้าว ปืน นะครับนี่ครับ จอดรอลงแพกันครับ บรรยากาศดีมากเลยครับเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้น รอแพมาก่อนครับผม รอแพสักครู่ครับ เราลงแพมาแล้วครับแพขนานยนต์ครับ ท่าแม่แฉลบครับ
ไม่อันนั้นเหรอ
พี่พ่อครับน้องแพรว
เด็ดไม่ทันที่ปั๊มอ่ะ
อันนี้นะบัตรครับ
ตรงร้านเย็บป้าตรงนั้นน่ะ
พี่พระพี่จัน นี่อย่างเงี้ยโอเคครับ
นี่เห็ดโคน
เดี๋ยวเราดู
โคนละ 150
เดี๋ยวขากลับต้องซื้อกลับด้วย
แล้วว่าจะบอกว่าไปยำ
<laughs> บรรยากาศครับ
เจ็บขา
นี่ฮะ
มันมีไซส์ใหญ่
อันนี้เรารอรถเต็มแพครับเดี๋ยวออกเลย อ้าวพี่พันธ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ในแพมีนี่ฮะของกินด้วย บรรยากาศครับก็ส่วนมากก็จะเป็นน้าๆไปตกปลาทั้งนั้นเลยฮะนี่ครับ นี่ครับพี่จันครับ ครับนั่ง อยู่ที่นั่งรอครับ รอ แพข้ามครับผม
กินข้าวโพดไหม
ไม่เอาอ่ะ
กินข้าวโพดด้วย กินเยอะๆสิจะได้เหยื่อ
แล้วถ่ายแล้วเนี่ยครับ
เขาก็ออกเป็นเวลา
โอเคครับเดี๋ยวรอสักครู่ รอเวลาแพออกครับ ครับก็ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาฝั่ง วิ่งไปหาไต่แล้วครับไปศรีสวัสดิ์แล้วครับ
เล็ก
ปลายนาสวนครับผม
เล็กมากมันไปไม่ไกล โอ้ยเอ็นไม่ใหญ่หรอกเอ็นเล็กๆเอง เราออกมาเลยไปเลยทางนี้ก็ยังไม่ออก
ขึ้นแล้วไปครับเตรียมตัวถ่ายเส้นทางเลยครับตากล้อง
มาไป
ครับ แล้วก็จะวิ่งจากศรีสวัสดิ์ไปปลายนาสวนครับ ไปหาไต่ครับ
30 กิโลไม่นานแล้ววิ่งแป๊บเดียวเอง
แบบเดียวพ่อ30 กว่านาที
ก็ดีถึงก็9 โมงอ่ะ9 โมงกว่านิดหน่อย ระวังหมาไว้หน้า เป๋ตะปัดเป๋ไปคันหน้ายังทะเลาเลยเปล่า มันกลัวหมา
ไม่ ได้ เขารอเพื่อนเขาหรือเปล่า
ไม่รอหรอกหมา
โอเคครับเดี๋ยวเรา เจอกันที่แพเลยครับเดี๋ยววิ่งอีกสัก31 กิโลครับถึงแพไต่ครับ
อาจารย์บอก เขื่อนฟ้างไหนนี่กูจะหาตัวเจอป่ะ
ถึงทางเข้าไปหาไต่แล้วฮะ เส้นทางก็จะ ลุกลังนิดๆ
ประมาณ2 กิโล
โอ้มันแก่แล้วเว้ย อืม
ตรงไปใช่ไหม
สุด ใช่สุดจริง
สุดจริง สุดกว่านี้ไม่มีแล้ว
เข้าไปอีก 1.6 กิโลเมตรอะ พอแล้วนะ พอยัง
เฮ้ยถ่ายวัวก่อนดิเนี่ยทุยเนี่ย โอ้
โอ้ยมีแต่ป่าไว้ยิด เนี่ย เฮ้ยนั่นอะไรไม้ก็เขาปักไว้นั่นน่ะ
เออ คืออะไรวะน่ะ
หลุมอะไรเปล่า ต้องเบี่ยงทางโน้นเลยนะ
ทางขาดหรือเปล่าวะ
ไม่ขาดหรอก แต่วิจารลงไปดูไหม
เราไปดูกันแน่ต้องเบี่ยงไปโน่น
เที่ยวหน้าให้พี่จันนำออกเว้ย
อันนี้เหมือนแบบเราเป็นคนแบบนำค่ะ
ขาออกให้อาจารย์นำบอก โอ้โหนี่ก็มาตกปลาเนี่ยอร่อยนี่ไงละมั่งเนี่ยคนเนี่ย
เนี่ยรถเราก็จอดตามนี้แหละ
ก็ลงอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ลากไป
เหรอ
พอแล้ว
นี่แพหน้านี่แพเรา
หลุดตรงนี้ไปก็เรียบแล้วเนี่ย ฮะ ฝนตกน้ำเซาะ
ไอตอนเมื่อกี้เดี๋ยวเฮียแม่งจะออกยังไงวะเนี่ย
มันก็ออกเข้ายังเข้าได้มันก็ต้องออกได้แหละแหมพ่อจ๋า
สุดไหมล่ะ ครับก็ ถึงแพแล้วครับ
ช่างมันเถอะเที่ยวกันสนุกพักผ่อน
ตอนนี้เราลงแพขนข้าวขนของลงแพเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวรอไต่มาลากแพออกไปครับผม เดี๋ยว ขอตัวจัดข้าวของก่อนครับ เดี๋ยวไต่มาลากแพแล้วเดี๋ยว ถ่ายให้รับชมครับผม โอเคครับ ครับพ่อกับพี่จันก็ เตรียมนะครับนี่ไต่ลากออกแล้วครับ ครับนบัตรก็ ชิวๆครับบรรยากาศนะโอเคครับ พี่พันธ์โอ้โหเซเว่นเซเว่นเคลื่อนที่อีกแล้ว
ยืนยันได้ของเซเว่นแบบ
<laughs> โอ้พอเรือวิ่งแล้วสบายครับเย็นแล้วไม่ร้อนแล้ว ครับบรรยากาศครับ อ้าวน้องแพรวเอาของ อะไรนะเข้าห้องไปเลย นะ ไงพ่อ
เดี๋ยวจะลองดูหน่อยว่าจะมีปลาอะไรกินมั่ง
โอเคโอเค
ก่อนไอ้ก็รู้นะเขาว่า
เดี๋ยวไต่ล่าเข้าหมายครับประมาณ40 นาทีครับชมบรรยากาศครับ รอบ
โอ้ได้ไปเอาคาราบาวใส่สองขวดเด็กแล้วจะซื้อที่นี่มาแพ็คนึงก็จะแบ่งให้ไก่เขาแหละ นะก่อนซื้อมาแพ็คนึงจะแบ่งให้ไก่เขาให้ไปสองขวดเลย
อ๋อไม่เป็นไรละพอแล้ว
รู้มีเมื่อเช้ามันมา
ก็นี่ครับเราลงกัน แพ3ครับ
มีทำได้เพลงมาป่ะ
มาครับนะเครื่องเสียงด้วย
มีลำโพงมาตวงเสียงคุยได้
อ๋อของผมไอ้นี่มาเลยนะเดี๋ยว
ใหญ่ไปเลยอ่ะ
โอ้โหแว็บ
ชุดใหญ่เลย
ชุดใหญ่เสียบไฟเลย
เฮ้ยเดี๋ยวไฟไม่พอ
<laughs> นี่ครับก็ลงแพ3ไต๋โต้งครับ ปลายนาสวนครับ เขื่อนศรีนครินท์ครับถึงแล้วนี่ก็ห้องครัวครับ ก็โอเคอยู่ครับห้องนอน อากาศแพครับ หลังแพครับ เนี่ยห้องน้ำ โอเคเลยครับชักโครกครับมีเรือให้ลำหนึ่งครับ ไปพายตีจากปลอมตีเล่นได้ครับ หลังมีซิงค์ครับผมมีแพเปียกให้เล่นน้ำ มีล้างจานครับมีเครื่องปั่นไฟไม่ต้องกลัวครับไฟมีตลอดแน่นอนครับ
ก็มีไม้แล้วไม่ด้วย
มีไมค์ร้องคาราโอเกะไง
ไม่ต้องพักต่อ
นี่นะพัน นี่ครับ
เวลาเยอะ
ครับก็ ไต่ก็พาเข้ามาถึงหมายแรกแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูว่า มีตัวหรือเปล่า นี่ครับ เข้ามากลางตอเลยครับ เดี๋ยวรู้กันครับนี่ พ่อลงคันแล้วนี่ครับพี่จันครับ หลังผสมเหยื่อครับกินแน่นะพี่
โอ้
นี่ นี่ครับน้าก็นั่งเชียร์อยู่ครับ เดี๋ยวรอให้ เงียบๆสงบอีกแป๊บนึงเดี๋ยวผมค่อยลงคันครับ
ตอนนี้ปลายังตกใจอยู่ว่าเรือเข้ามาจอดทำอะไร
ใช่
โอ้โห
เชียบ
ยอด
กินข้าวกันเนาะ
น้องจันไหม ไม่ต้องห่วงกินนี่กันอีกไปเรื่อยๆ
ครับเดี๋ยวให้พี่จันผสมเหยื่อแล้วฮะเดี๋ยวลองดูครับ
ยังเคี้ยวไว้ก่อน
หน้าดาว
แล้ว โอ้มีแต่สาหร่ายข้างล่างอ่ะไม่มีอะไรหรอก ต้องวัด
มาแล้วครับ ปลาลากครับแต่ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่า
ดูอยู่แล้ว
ไม่ตึกเลยว่ะ
นี่ไง
ไปแล้ว
ปัดแรงจัดปากฉีกเนี่ย มันสาลายข้างล่างอ่ะ
มันแวะมาให้ติ๋มเล่น
ไม่มีกำลังใจสู้อีก
โอ้โห
โอ้ไม่อยู่
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เดือนนะเนี่ย
ครับวันนี้ก็เป็นเช้า ของวันที่สองนะครับ ก็ ตกปลาหน้าดินกันทั้งเมื่อวานตั้งแต่มาจน ตอนนี้ครับรู้สึกเงียบๆครับก็ ไต่กำลังจะมาย้ายหมายให้ครับผม ประมาณเที่ยงครับ เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึงว่า จะเจอตัวอะไรไหมครับเขื่อนศรีนะครับ ครับก็วันนี้ก็ <coughs> วันที่สองแล้วครับ ก็
ไหนเวลาน้ำก็
ไต่กำลัง พาย้ายหมายครับหมายแรกอยู่มาวันกับ
มันต้องตรงที่มันรอไปแล้วนะ
อีกคืนนึงครับ หน้าดินไม่ขยับเลยครับ
รอตอมันตอไม้อะไร
ไต่ก็เลยมาย้ายหมายให้ครับผม เดี๋ยวเข้าหมายแล้วเดี๋ยวลองดูกันเลย บรรยากาศดีครับเขื่อนศรีนครินท์ มีแต่แพลากครับ
ที่ลงมา ไม้
นาก็พ่อก็นานาก็วางแผนกันครับ ครับอีกสักครู่ครับคงถึงหมายครับ ตามชมครับผม ครับแม่ครัวโหหน้ามืดเลย แม่ครัวล้างจานอากาศดีปะครับ
หน้าดำเหรอ ดีค่ะ หน้าดำแบบ
หน้าดำ
ย้ายหายแล้ว
ครับก็มีเมื่อเช้าครับพี่จันกับผมก็ ไปตีชะโดมาครับพี่พันธุ์เดี๋ยวตักด้วยครับ
ครับ
ค่อยๆเล่นพ่อ
เล่นมาก่อน
มาแล้วครับพ่อเยอะแล้ว
แม่
ย้ายหมายเข้ามาครับ
เล่นมาเรื่อยๆนิ่มๆใจเย็นๆ
โอเคอย่างเงี้ยค่อย มีตื่นเต้นหน่อย
ใหญ่นะ
เอาใหญ่ดิโอเค
เลี้ยงมาเนี่ย
ครับ ใหญ่พี่จันไม่ใช่หรอก
ตัดเนี่ย
พี่พัน
เฮียวิ่ง
สวิงอ่ะพี่พัน
เดี๋ยวให้มาถึงก่อน
พี่จัน มาตากก่อน
ให้มาถึงก่อน
เฮ้ยใหญ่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 อยู่
พี่จันใหญ่ใหญ่
ให้มาถึงก่อน
อาจจะสวาย
สวายเปล่า
หมายไหนมาถึงก่อน
อ้าวแล้วสวายมีลายเซ็นเลย
ย้ายดูตัวสิ
ไหวกินไส้เดือนนะ ไส้เดือนเหรอ
แล้ว
สวายใหญ่กินไส้เดือน
ใหญ่พ่อใจเย็นเลี้ยงเบรกหน่อย
เลี้ยงแล้วเนี่ยเปิดเบรกแป๊กแป๊กแป๊กเนี่ยไม่ได้ยินเลย
โอ้ยใหญ่จริงใหญ่จริง
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ให้เล่นให้ดังๆก่อน
ปากกา
เอ้ยกานี่ว่า
เพียปลาเพีย
ตามเฮีย
กากิน
เฮ้ยมอเตอร์ใหญ่
เห็นดำๆอ่ะ
เออใช้ได้เลยใช้ทอดเลย
อ้าว
โอ้ยบัตเตอร์ครับ
ได้แล้ว เรื่องไอ้นี่ก็เป๊กเดียวเป็นไง
โอเค
ของดีมาแล้ว นี่มันต้องอย่างนี
อืม้ โอ้ย
อุ้ย
เตอร์ใหญ่บัตเตอร์ใหญ่
บัตเตอร์ใหญ่บัตเตอร์โล
ตัวสวย
ได้ขนาดนี้
ตัวสวย
มันต้องอย่างนี
ได้ขนาดนี้
้
พอเลย
ฮะ
ได้ทั้ง10 กว่าตัวพอขนาดนี้นอนไม่ได้แล้ว
พี่จันคีบให้หน่อยพี่จันผมถ่ายวีดีโออยู่
ป๊อกป๊อกลงน้ำป๊อก
เดี๋ยวให้เจ้าของโชว์ภาพนิ่งด้วย
นี่เด็ด
โอ้ยโอเคเลยบัตเตอร์ใหญ่เนี่ย
ขี้ปากล่างพี่จะ
บอก ใหญ่ก็ใหญ่อ่ะรู้
ขี้ปากล่าง
เปิดเบรกแล้วแป๊กแป๊ก
โอเคพ่อโชว์ปลาหน่อยครับ
ไอเดือน
นี่ให้ดูนี่ครบชุด
โอ้
ใช้กันสุดยอด
ขอ โอเค
สุดยอดสุดยอด
ยอดครับมาแล้วครับ
ที่เดิมมัน
พ่อชูหน่อย
อยู่เป็นฝูง
หาเกี่ยวหางไม่ต้องกลัว
อุ้ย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 
ใหญ่โอ้
ฮะตาย
ใหญ่นะโอ้โหดานโดแล้วครับผม
อย่างนี้ต้องเล่นเป๊ก
ร้อนเท้าเดี๋ยวเอารองเท้าให้บัดดับ
ครับเข้าต่อครับ พอเรือออก
พ่อถ้าพ่อขึ้นมาได้อีกตัวนะ
แม่
อะไรวะอย่างงามเลย
เอาขึ้นมาแล้วก็ปล่อยให้ลากเข้ามา
พอเห็นสายเบ็ดหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวจับ
นี่
นี่
แล้วเห็นแล้ว ฉันก็ยอมฉันก็มารอ
จอดได้จอดได้ ที่เบ็ด หายจะหมดอีก
พายโยกออก โอ้โห
สงสัยตัวนี้แหละขึ้นอาจารย์
เอาละครับ
อาจารย์
นี่ครับพ่อชูปลาหน่อย
ใจไป
โอ
โอ้หม้อตะกับครับสายใหญ่ครับ
ยตัวนี้ 3 ขีด3 ขีด
โอ้ยก็ยามเย็นแล้วครับ
เพราะว่าผมซื้อปลาบ่อยรู้ว่าตัวนี้3 ขีด
ฝนก็จะตกแล้วครับ พรุ่งนี้เช้าก็ เตรียมตัวกลับแล้วเดี๋ยวลุ้นเย็นนี้กับคืนนี้ดูครับเห็นไต่บอกปลากินช่วงหัวค่ำ
ฉลองก่อนเลย
โอ้ยน้ำแดงครับน้ำแดงนะ ฉลองครับนานๆปลากินทีครับ
อ่า ผมผสมให้บางๆไม่เยอะแต่กินให้ยาวๆเลย
อากาศครับตอนเย็นครับผม เดี๋ยวติดตามลุ้นกันครับว่า ช่วงเย็นกับช่วงหัวค่ำนี้จะเป็นไงครับผม
โอ้ยสุดยอดเลย
อ่า
เบอร์นี้ยังติดเลย
เอาแล้วพี่จันโดนแล้วครับปากกระมังพี่จันถูกกล้องให้หน่อย
อ่า
หลบหน้าก่อนเดี๋ยวเห็นหน้า
ต้องถ่ายไปก่อนเพราะว่า
ไปอยู่หน้า
เราเถียงได้ถ้ามีใหญ่กว่า
ไปอย่าให้อาจารย์ผมลง
เฮ้ยเข้าเลยไหม
นะ
เริ่มเข้าแล้วเห็นไหม
อาจารย์ผมลงเป็นเรื่องเลย
เนี่ย
เริ่มขยับหนีแล้ว
เขาบอกว่าทุ่ม
นะ
ไม่เอาแล้วปลา
หนึ่งไต่บอกทุ่มหนึ่งนี่แค่6 โมงเอง
ครับก็สวัสดีครับวันนี้เช้าวันกลับแล้วครับผม กับเขื่อนศรีนครินท์ครับ อากาศดีครับตอนนี้ก็รอไต่มาลากกลับครับผม ก็ช่วงกลางคืนก็ไม่มีอะไรเลยครับ ปลาไม่กินคนกินครับไม่หวือหวาเลยครับผม ก็เลยไม่ได้ถ่ายกัน ก็ ยังตามหาลายเซ็นไม่เจอครับขาดไปครับเมื่อตอนเย็น โอเคครับผมก็ เดี๋ยว ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ วันนี้ก็เขื่อนศรีนครินท์ครับแพไต๋โต้งครับ ปลายนาสวน โอเคครับ